สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทาน รูปแบบดอกไม้แบบใหม่มาแล้วนะคะ ตัวนี้สวยๆน่ารักน่ารักด้วยริบบิ้น3เส้นนะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะคะ นี่นะ สวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW นะคะ เป็นสีพาสเทล2นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น3เส้นที่ความยาว 90 เซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา นี่นะ แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่2เส้นที่3กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วก็เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่2ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน3เสร็จแล้วเราจะมาสานเป็นฐาน6จับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง6เส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับนะ นี่นะคะ จะได้เป็นฐาน6เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะทับด้วยเส้นที่3เราจะมีริบบิ้น3เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น3เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันนะ จับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เอา1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา เอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบนลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะ นี่นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ จับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่2สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ ดูริบบิ้นด้วยนะ แบบนี้ เส้นที่3สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ ได้แบบนี้ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้าม2เส้นแล้วพาดนะ1 2จับริบบิ้นพาดมา1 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 2จับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น2เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะแล้วค่อยจับริบบิ้นดึงลงมาค่ะแบบนี้นะต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกคือช่องนี้นะคะออกช่องถัดมานะนี่นะค่อยๆจับริบบิ้นดึงลงมาค่ะนี่นะคะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมาจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน2เส้นนะ1 2แบบนี้นะทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้ง6เส้นเลย นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวยในลักษณะนี้นะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะที่ตรงกับเส้นของเขานะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะแล้วค่อยดึงริบบิ้นขึ้นมานะ จะได้แบบนี้เลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะเราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง6กลีบ6เส้นแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะนี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าอ้อมกลีบตรงนี้นะคะก็อ้อมไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็ข้ามมาเส้นตัวนี้เลยนะคะตัวกลีบนี้นะที่เราอ้อมไปด้านหลังนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาเสียบตัวริบบิ้นลงไปด้านหลังเส้นถัดมานะให้ลอดผ่านมา2เส้นนะคะ2ช่อง1 2นี่นะแบบนี้นะคะค่อยๆจับริบบิ้นดึงลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะเอาริบบิ้นเส้นที่เราข้ามมานี่นะคะที่อยู่ตรงกันกับกลีบที่เราอ้อมไปด้านหลังนะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าอ้อมไปเหมือนกันนะคะในลักษณะเดียวกันนะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปด้านหลังนี่เลยนะตรงเส้นถัดมานะคะ ลอดผ่านมา2ช่อง1 2แบบนี้นะค่อยๆจับริบบิ้นดึงลงมาค่ะ ดูกลีบด้วยนะคะ ในแบบนี้นะต่อเลยค่ะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ จับกลีบให้เข้าที่สวยงามเลยนะคะ นี่นะจะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งข้ามมา1เส้นนะคะมาฝั่งด้านขวามือนะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นมาเสียบตรงตัวดอกนะคะใต้เส้นถัดมานะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่ะแล้วก็ค่อยๆจับริบบิ้นดึงลงมานะคะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ ในแบบนี้ ต่อเลยนะคะเราจะเอาริบบิ้นที่โดนข้ามมานี่นะคะเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าแล้วจับตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งข้ามมา1เส้นเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นเสียบลงไปตรงตัวดอกนะ ใต้เส้นถัดมานะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆจับริบบิ้นดึงลงมานะคะ นี่นะ ต่อเลยค่ะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ทีนี้ก็เส้นที่6แล้วนะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งข้ามมา1เส้นคือเส้นนี้นะคะลอดผ่านลงมาเลยนะเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นนี้นะคะสอดลงไปตรงตัวดอกนะใต้เส้นถัดมาเลยให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่อยๆจับริบบิ้นดึงลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะจะได้แบบนี้ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะจับกลีบให้เข้าที่นะ นี่นะคะพอเข้าที่สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะแบบนี้นะต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้ง6เส้นเลย นี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกโป๊ยเซียนสวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆด้วยริบบิ้น3เส้นเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ